โอเคครับ วันนี้ก็ขอลาไปเท่านี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจุดที่ต้องจับตามองมีอะไรบ้างนะครับ ประเด็นแรกนะครับ การซ้อมรบของอินเดียจะมีปัญหาอะไรข้อพิพาทกับจีนหรือไม่นะครับ ประเด็นที่สองในเรื่องของสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับอินเดียเนี่ยจะมีความทวีคูณหนักขึ้นหรือไม่ เพราะว่าการตอบกลับไปกลับมาเนี่ยมีผลคุณค่าในการสูญเสียในระยะยาวค่อนข้างมากพอสมควรครับ ไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรแรงงานหรือว่าเป็นการค้าระหว่างโลกเองก็ตามครับ ในเรื่องต่อมานะครับ ในเรื่องของสงครามต่างๆทั่วโลกเนี่ยผมเชื่อว่ามันมีแนวโน้มหรือว่ามีสายหลายอย่างจะเกิดขึ้นในอนาคตครับ ให้จับตามองให้ดีนะครับ โดยเฉพาะการซ้อมรบในฝั่งทะเลจีนใต้ ญี่ปุ่น หรือว่าฝั่งอื่นเองก็ตามครับ แล้วก็ในอีกมุมมองหนึ่งครับ เงินเฟ้อในสหรัฐอเมริกาจะปรับตัวขึ้นแรงแค่ไหน และหนี้ของสหรัฐเนี่ยจะสร้างฟองสบู่ และมีแนวโน้มจะแตกมากแค่ไหน อันนี้ให้จับตามองในภาพยาวด้วยครับ วันนี้ขอลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีครับ